มา ปึ๊บวิ่งเอาเดินเดินไปต่อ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  เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นมา วิ่งมาวิ่งมา support support เพิ่ม มาเพิ่นเพิ่นเพิ่น support support อย่าเล็งนานอย่าเล็งนานไปเลยเพิ่น เพิ่มมามา เพิ่ม มามา ดีต่อโทษทีโทษทีไปเพิ่ม30 วิ30 วิ จังหวะเดียวได้พี่เติ้ลจังหวะเดียวเลย เทิร์นมา วิ่งเพิ่มมา ดีครับเทิร์น20 วิ20 วิดีมากพี่เติ้ลให้บอลดีมาก ดีมากเลยเอาเอาเอาต่อต่อต่อมามาเพิ่มนิดเดียวพูนิดเดียวมามา ดีเทิร์น10 9เร่ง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 8 7 6ปีมาปีมาปึ๊บดีเทิร์น ปึ๊บโอเค กินน้ำปูกินน้ำเลย